ท่านประธานาธิบดีรัสเซีย ท่านประธานาธิบดีคาซัคสถาน ท่านประธานาธิบดีมองโกเลีย แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอขอบคุณ ท่านประธานาธิบดีปูติน ที่เชิญผมเข้าร่วมการประชุม Eastern Economic Forum ครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่ผู้นำและผู้แทนระดับสูงจากประเทศต่างๆ จะได้แลกเปลี่ยนทัศนะกับภาคธุรกิจชั้นนำทั่วโลก เพื่อร่วมกันหาแนวทางที่จะนำไปสู่การฟื้นตัว และการเติบโตที่ยั่งยืนภายหลังสถานการณ์โควิด -19 หลายประเทศรวมถึงไทยยังคงประสบกับความท้าทายจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ถึงแม้ว่าจะมีการคิดค้นวัคซีนแล้ว แต่การกระจายวัคซีนในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาและประเทศรายได้น้อย ยังดำเนินไปได้ช้าและไม่ทั่วถึง ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ต่างเห็นพ้องต้องกันว่า ทางออกจากวิกฤตโรคระบาดนี้ คือการที่ทุกประเทศสามารถเข้าถึง และมีการกระจายวัคซีนได้อย่างครอบคลุมโดยเร็วที่สุด ดังนั้นผมจึงขอเน้นย้ำและเรียกร้องให้วัคซีนโควิด -19 เป็นสินค้าสาธารณะของโลก และขอให้ประเทศที่มีวัคซีนเพียงพอแล้ว ได้แบ่งปันและเร่งกระจายวัคซีนให้ทั่วถึงทุกภูมิภาคโดยเร็ว เพื่อเปิดทางไปสู่การเดินทางไปมาระหว่างกันที่สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับประเทศไทยรัฐบาลและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อจัดหาวัคซีนให้เพียงพอสำหรับทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเราคาดว่าจะสามารถฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรอย่างน้อย 70% ภายในสิ้นปีนี้ นอกจากนี้ทีมแพทย์และนักวิจัยไทยยังอยู่ระหว่างการพัฒนาวัคซีนชนิดต่างๆภายในประเทศอีกด้วย ซึ่งบางโครงการอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบทดลองในมนุษย์แล้ว และมีผลเป็นที่น่าพอใจ ประการสำคัญประเทศไทยมีศักยภาพและมีความพร้อมในการเป็นฐานการผลิตและเป็นศูนย์กลางการกระจายวัคซีนไปสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกัน IMF และธนาคารโลกได้รายงานตัวเลขที่น่าเป็นห่วงว่าคนยากจนทั่วโลกได้เพิ่มขึ้นถึงเกือบ100 ล้านคนในปี 2020 โดยตัวเลขเหล่านี้ตอกย้ำถึงความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้นและจะดำเนินต่อไปถึงยุคหลังโควิด -19 โดยเฉพาะประเด็นช่องว่างของการพัฒนาและความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ทุกประเทศจึงต้องร่วมกันยึดมั่นระบบพหุภาคีนิยมและเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นบนพื้นฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในระหว่างที่เรายังต้องต่อสู้และเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด -19 นั้น ผมเห็นความสำคัญที่สุดที่ทุกประเทศจะต้องบูรณาการนโยบายต่างๆ ให้มีความสมดุลทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ผมจึงขอเสนอมุมมองของไทยเกี่ยวกับกุญแจสำคัญ 3 ดอก เพื่อนำไปสู่ฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด -19 ภายใต้วิถีปกติใหม่ดังนี้ กุญแจสำคัญดอกแรกคือการส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยการรักษาสมดุลระหว่างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความเท่าเทียมทางสังคม และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน โดยประเทศไทยมีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ตลอดจนการพัฒนาคนและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้มีภูมิต้านทานต่อความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในการนำหลักปรัชญาดังกล่าวมาประยุกต์ใช้นั้น ประเทศไทยได้เริ่มขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ ที่เรียกว่า Bio Circular Green Economy หรือ BCG ซึ่งก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการที่จะต่อยอดความเข้มแข็งของไทย ในด้านเกษตรกรรม ความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งประเทศไทยยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกประเทศ เช่น แนวทางการมุ่งสู่ Smart Farming การใช้นวัตกรรมในอุตสาหกรรมอาหาร และการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเป็นต้น ดังนั้นโมเดล BCG จึงน่าจะเป็นหนึ่งในหนทางที่จะนำไปสู่การเจริญเติบโตที่สมดุล ยั่งยืน และครอบคลุมอย่างแท้จริง อีกทั้งยังสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติอีกด้วย กุญแจสำคัญดอกที่ 2 ก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมและแรงงาน รวมถึงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ห่วงโซ่อุปทานระหว่างภูมิภาค โดย ILO ได้คาดการณ์ตัวเลขการว่างงานทั่วโลกในปี 2022 ว่าอยู่ที่ 205 ล้านคน ซึ่งจะทำสถิติสูงกว่าสถิติเดิมในปี 2019 ที่ 181 ล้านคน ตัวเลขการว่างงานนี้สะท้อนให้เห็นถึงการชะงักงันของระบบเศรษฐกิจโลก ที่มีสาเหตุมาจากโรคระบาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มไมโคร SME ซึ่งยังไม่มีขีดความสามารถที่เพียงพอในการจะรับมือกับวิกฤต และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ดังนั้นการฟื้นฟูจึงจำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัล โดยเปลี่ยนจากการค้าในรูปแบบเดิม เป็นการค้าทางอิเล็กทรอนิกส์ ภายใต้การมีระบบนิเวศ ระหว่างประเทศที่เอื้ออำนวย โดยเฉพาะการปรับกฎระเบียบของภาครัฐให้รองรับการค้าแบบดิจิทัล เช่น การยอมรับลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการค้าระหว่างกัน การปรับโครงสร้างภาคแรงงานที่มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวเข้าสู่ตลาดแรงงานใหม่ได้ ซึ่งรวมถึงการ upskill และ reskill ภาคแรงงานเพื่อจะพัฒนาทักษะใหม่ๆให้ก้าวทันเทคโนโลยีเป็นต้น ขณะเดียวกัน การเร่งจัดทำความตกลงการค้าเสรี ระหว่างภูมิภาคต่างๆก็นับเป็นปัจจัยสำคัญ ต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยขณะนี้ ไทยได้จัดทำความตกลงด้านการค้าเสรีกับกว่า 18 ประเทศ กับอีกหนึ่งเขตเศรษฐกิจแล้ว และมุ่งหวังจะจัดทำ FTA เพิ่มเติม กับกลุ่มต่างๆในอีกหลายภูมิภาค รวมถึงสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซีย ซึ่งเป็นตลาดขนาดใหญ่ในภูมิภาคยูเรเซียที่มีศักยภาพเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ไทยจะเดินหน้าหารือกับประเทศสมาชิก EAEU รวมทั้งรัสเซียและคาซัคสถาน เพื่อผลักดันประเด็นสำคัญนี้ต่อไป กุญแจสำคัญดอกที่ 3 ก็คือการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาค ซึ่งได้มีส่วนร่วมในการประชุม Eastern Economic Forum ครั้งนี้ ทำให้ผมตระหนักถึงศักยภาพ ของภูมิภาคตะวันออกไกลของรัสเซีย ซึ่งเป็นดินแดนที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และสอดคล้องกับนโยบาย Greater Eurasian Partnership อีกทั้งเป็นโอกาสที่ทั้งสองภูมิภาคจะได้ร่วมมือกันพัฒนาความเชื่อมโยงทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน การค้าการลงทุน การท่องเที่ยว รวมไปถึงแลกเปลี่ยนแนวความคิดในการพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกัน ไทยอยู่ระหว่างพัฒนาโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของประเทศ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก คล้ายคลึงกับแนวคิดของรัฐบาลรัสเซีย ที่มุ่งส่งเสริมการลงทุนในภูมิภาคตะวันออกไกล โดยมีเมืองวลาดิวอสต็อกเป็นศูนย์กลาง ผมเห็นว่าพื้นที่ทั้งสองแห่งมีศักยภาพ ในหลากหลายมิติและสามารถจะเป็นประตูสู่ภูมิภาคของกันและกันได้ โดย EEC มีที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ใจกลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงกันได้อย่างดีเลิศ และมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนที่ทันสมัยหลายด้าน ในการนี้ ผมจึงขอเชิญชวนนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนใน EEC โดยเฉพาะในสาขาที่ไทยพร้อมส่งเสริมได้แก่ กลุ่มดิจิทัลและเทคโนโลยี 5G กลุ่มสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี และกลุ่มระบบขนส่ง และโลจิสติกส์อัจฉริยะ การเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยว เป็นอีกประเด็นที่ทุกประเทศต้องให้ความสำคัญ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนภาคเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ดังนั้นการเริ่มเปิดให้มีการเดินทางข้ามพรมแดนจึงเป็นเรื่องจำเป็น โดยไทย ได้ดำเนินโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และสมุยพลัส เพื่อเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ที่กำหนด ได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และหากสถานการณ์เอื้ออำนวยก็จะทยอยเปิดในพื้นที่อื่นเพิ่มเติมต่อไป ผมเห็นว่าในระหว่างที่รอการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ เราควรเริ่มหารือเพื่อจัดทำแนวปฏิบัติด้านการเดินทาง และการใช้เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนร่วมกัน เพื่อจะอำนวยความสะดวกและกระตุ้นการเดินทางและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศที่จะมีขึ้นในอนาคต ทุกท่านครับ วิกฤตโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอยรุนแรงที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 การที่เราจะกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมได้นั้น ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจอย่างจริงจังในทุกระดับ ซึ่งประเทศไทยได้มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในเรื่องนี้ ทั้งในกรอบ UN และองค์กรระดับภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน APEC BIMSTEC อาเซม และเอเปก ในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกในปีหน้า ไทยจะผลักดันวาระที่มุ่งไปสู่การฟื้นตัวหลังโควิด -19 ทั้งการอำนวยความสะดวก การค้าและการลงทุนต่างๆ การฟื้นฟูความเชื่อมโยงในเอเปกโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยว และการส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะต้องขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรม เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างเต็มประสิทธิภาพ ประเทศไทยยินดีต้อนรับผู้แทนประเทศสมาชิก ในการประชุมกรอบต่างๆของเอเปกในปี 2022 ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ผู้นำเอเปกจะได้เดินทางมาพบหน้ากัน นับตั้งแต่การประชุมที่ปาปัวนิวกินีเมื่อปี 2018 ผมหวังว่าจะได้ต้อนรับท่านประธานาธิบดีปูตินและท่านผู้นำต่างๆในการประชุมครั้งนี้ด้วยครับ กุญแจ3ดอกที่ผมกล่าวถึงข้างต้นเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ผมหวังว่าจะได้ร่วมมือกับทุกท่านเพื่อขับเคลื่อนภูมิภาคต่างๆของเราให้เติบโตอย่างยั่งยืนมีภูมิคุ้มกันและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังขอบคุณครับ